สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรา Sugar Baby Studio และก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้ แอดมินขอคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ One of Us is Lying อี พี ที่ สอง ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากงานบอลที่อุทิศให้ไซมอนที่เสียชีวิตไป แต่ละคนก็แยกย้ายกันไป ซึ่งในวันนี้แอดดี้ก็แอบแซบกับชู้ของเธอ ลับหลังแฟนหนุ่มอีกครั้ง ซึ่งเธอก็รู้ว่าแฟนหนุ่มของเธอก็กำลังคั่วหญิงอยู่เหมือนกัน แล้วจู่ๆหน้าของชู้เธอก็กลายเป็นไซมอน และเขาจะแฉเรื่องของเธอให้ทุกคนรู้ หลังจากนั้นแอดดี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอเท่านั้น ในขณะเดียวกัน คูเปอร์ก็ได้รับข้อความจากคู่ขาหนุ่มของเขาว่ามีความสุขมากๆ ที่ได้แซบกับเขาเมื่อคืน มันเลยทำให้คูเปอร์รีบหาชายคนนั้น จนทั้งสองได้แซบกันอีกครั้ง ส่วนบรอนวินก็ได้มาดักรอเน็ต บรอนวินบอกกับเน็ตว่าแล็ปท็อปถูกขโมยไปแล้ว ซึ่งเธอสงสัยว่าเน็ตจะเป็นคนเอาไป แต่เน็ตก็ปฏิเสธ และบอกว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ของบรอนวินที่เอาไปก็ได้ แต่บรอนวินก็บอกว่าเธอเชื่อใจพ่อแม่มากกว่าเด็กที่ติดยา ที่ใกล้จะเข้าคุกแบบเน็ตอีก มันเลยทำให้ทั้งสองผิดใจกัน กลับมาที่แฟนสาวชู้ของเอ็ดดี้ เธอได้มาบอกกับทุกคนว่า คนที่ฆ่าไซมอนจะต้องขโมยแล็ปท็อปของเขา แล้วเอามาโพสต์ในแอปพลิเคชันแน่ๆ ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในสี่คนที่อยู่ในห้องนั้น ตอนไซมอนตาย มันเลยทำให้แอดดี้หงุดหงิดขึ้นมา แล้วจู่ๆคู่ขาของคูเปอร์ก็ส่งรูปสยิวมาหาเขา พร้อมกับบอกให้เขาไปหาในคืนนี้ ย้อนกลับไปวันกักตัว โทรศัพท์ของเอ็ดดี้นั่นถูกตั้งนาฬิกาปลุก จนโดนครูทำโทษ โดยการกักบริเวณ ซึ่งไซมอนที่นั่งข้างๆ ก็บอกกับเอ็ดดี้ว่าเขาก็โดนกักบริเวณเช่นเดียวกับเธอ กลับมาที่ปัจจุบัน เอ็ดดี้ถูกคุณครูเรียกไปพบ เพราะสายสืบต้องการค้นล็อกเกอร์ของเด็กนักเรียนทั้งสี่คน เพื่อหาหลักฐานเรื่องไซมอนเพิ่มเติม ซึ่งเอ็ดดี้ก็บอกว่าเธอกังวลว่าจะมีใครบางคน เอาของมาใส่ในล็อกเกอร์ของเธอ เพื่อโยนความผิดก็เป็นได้ เหมือนกับบลอนวินที่มีใครบางคนเอาโทรศัพท์มาใส่ในกระเป๋าของเธอ จนเธอถูกกักบริเวณ แต่สายสืบก็ไม่ฟัง และค้นล็อกเกอร์ของเอ็ดดี้คนแรก จนเจอน้ำมันถั่วอยู่ในล็อกเกอร์ของเธอ ซึ่งไซมอนแพ้ถั่วชนิดนี้ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต แต่เอ็ดดี้ก็บอกว่าเธอใช้น้ำมันนี้บำรุงผม และน้ำมันนี้ฆ่าไซมอนไม่ได้หรอก เพราะน้ำมันที่ฆ่าไซมอนจะต้องเก็บในที่เย็น ทำให้เขาเกิดอาการแพ้ ซึ่งตำรวจก็เริ่มสงสัยที่เอ็ดดี้รู้เรื่องพวกนี้ที่เธอหลุดปากพูดออกมา แล้วตำรวจก็บอกกับเด็กๆทั้งสี่คนว่า มีคนใดคนหนึ่งในนี้ขโมยแล็ปท็อปของไซมอนไป ตำรวจเลยขู่เด็กๆว่าถ้าไม่ยอมบอกความจริง เรื่องนี้จะต้องขึ้นศาลและเข้าคุกตามกฎหมาย บรอนวินเลยเครียดมากๆ จนเน็ตจับมือให้กำลังใจ เธอจึงสงบสติอารมณ์ลง บรอนวินถามตำรวจว่าทำไมต้องถามเรื่องแล็ปท็อปทางทางที่เจอน้ำมันถั่วของเอ็ดดี้แล้ว ซึ่งตำรวจหญิงก็บอกว่า เธอกำลังสืบหาสาเหตุการฆาตกรรมไซมอน พอตำรวจพบว่ามีคนใดคนหนึ่งในห้องโยนแคปซูลน้ำมันถั่วลงในแก้วน้ำของไซมอน ขณะที่เขาถูกกักบริเวณ ซึ่งหนึ่งในสี่คนนี้จะต้องเป็นคนฆาตกรรมไซมอนอย่างแน่นอน กลางดึกคืนนั้น พ่อแม่ของเด็กทั้งสี่คนก็เริ่มหาทนาย ซึ่งแม่ของเอ็ดดี้ก็รู้ว่าเธอนั้นนอกใจเจค แต่เอ็ดดี้ก็ยืนยันว่าเธอจะคบเจคต่อไป และแต่งงานมีลูกด้วยกันในอนาคต ส่วนทนายของบลอนวินก็บอกให้เธออยู่ห่างจากเด็กๆคนอื่น โดยเฉพาะเน็ต ตัดภาพมาที่คูเปอร์ เข้ามาหาคู่ขาตามปกติ ซึ่งดูเหมือนว่าคูเปอร์จะต้องการมีอะไรกับคู่ขาเพียงแค่อย่างเดียว ต่างจากคู่ขาของเขาที่อยากจะแชร์เรื่องราวต่างๆให้เขาฟังเหมือนกับคู่รักทั่วๆไป แล้วคู่ขาของคูเปอร์ก็จับได้ว่าเขาหลอกว่าอยู่มหาลัยมาตลอด ทั้งๆที่เขาอยู่แค่มัธยมปลาย มันเลยทำให้คู่ขาของเขาไล่คูเปอร์กลับไปในทันที กลับมาที่เอ็ดดี้ เธอถูกแฟนสาวของชูเอ็ดดี้ในทีมเบสบอลพูดเรื่องน้ำมันถั่วจนตกเป็นผู้ต้องสงสัย และเรื่องข่าวลือคู่รักเบสบอลนอกใจกัน มันเลยทำให้เอ็ดดี้เบี่ยงความสนใจไปที่คู่คูเปอร์กับแฟนสาวแทน ว่าทั้งสองมีอะไรแปลกๆ แล้วก่อนหน้านี้เอ็ดดี้เห็นแฟนสาวของคูเปอร์คุยอะไรบางอย่างกับไซมอน และเธอมีอาการเสียใจมากๆ ราวกับว่าทั้งสองคนนี้นอกใจกัน แฟนสาวของชูเอ็ดดี้เลยจัดการสืบเรื่องนี้ทันที แม่ของไซมอนที่เป็นถึงนายกเทศมนตรี เข้าใจว่าเจคแฟนของเอ็ดดี้ยังเป็นเพื่อนสนิทของไซมอน ทั้งๆที่เขาเลิกคบกันตั้งแต่มัธยมต้นแล้ว มันเลยทำให้เขาต้องไปงานศพของไซมอนอย่างช่วยไม่ได้ เจคเลยบอกว่าไซมอนอาจจะมีไดอารี่เรื่องราวของเด็กทุกคน ซึ่งเขาอยากจะหาเจอให้ได้ บรอนวินมาทักทายเอ็ดดี้เพื่อถามว่าเอ็ดดี้โดนครูกักตัววันนั้นแปลกๆไหม เหมือนกับที่เธอที่มีคนโทรศัพท์เอามาใส่ในกระเป๋าหรือเปล่า เอ็ดดี้เลยบอกว่ามีคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่โทรศัพท์ของเธอ ทั้งๆที่เธอไม่ได้ตั้งเวลาเอาไว้ เอ็ดดี้เลยคิดว่ามีคนกำลังสร้างสถานการณ์เรื่องนี้ แต่พวกเธอก็ยังไม่รู้ว่าคูเปอร์กับเน็ตโดนกักตัวได้ยังไง กลับมาที่เน็ตเขาถูกเจ้าหนี้เรียกให้ไปส่งยา ซึ่งในขณะเดียวกันบรอนวินก็มาถามเน็ตว่าเขาถูกกักตัววันนั้นเพราะสาเหตุอะไร เพราะเธอกับเอ็ดดี้รู้สึกว่าถูกแกล้งให้โดนกักตัวในวันนั้น แต่เน็ตก็บอกว่าเขาถูกกักตัวเป็นปกติอยู่แล้ว ส่วนเอ็ดดี้ก็มาถามคูเปอร์ว่าเขาโดนกักตัวได้ยังไง คูเปอร์เลยบอกว่าเขาเข้าเรียนสายเพราะทำโทรศัพท์หายเลยเสียเวลาไปหาโทรศัพท์จนโดนครูทำโทษ บรอนวินบอกว่าเน็ตไม่ได้แย่อาจจะเป็นคนดีด้วยซ้ำเพราะเขาช่วยเธอเมื่อวานตอนที่เธอเกือบสติแตกเพราะตำรวจจี้ถามเรื่องแล็ปท็อปของไซมอนเน็ตเลยบอกว่าในวันนั้นเขาเปิดล็อกเกอร์ของตัวเองไม่ออกเลยต้องไปตามภารโรงมางัดมันเลยทำให้เขาถูกกักบริเวณเพราะครูคิดว่ามาสร้างเรื่องป่วน บอนวินเลยบอกว่ามีใครบางคนจัดฉากพวกเขาทั้งสี่ให้โดนกักบริเวณในวันนั้นซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ขโมยแล็ปท็อปของไซมอนไปจากหลังรถของบรอนวินแล้วในตอนนั้นเองแอปของไซมอนก็เด้งขึ้นมันบอกเอาไว้ว่าไซมอนตายฆาตกรยังลอยนวลตอนนี้ตำรวจยังเจอน้ำมันถั่วที่อยู่ในตู้ของเอ็ดดี้แค่นี้ก็ชัดมากแล้วนะ หลังจากที่ข้อความนั้นถูกโพสต์ออกไป เอ็ดดี้ก็ถูกคนทั้งโรงเรียนจ้องมองและตัดสินว่าเธอเป็นคนผิดไปแล้ว ตัดภาพมาที่งานศพของไซมอนเอ็ดดี้กับเจคมาร่วมงานศพอย่างช่วยไม่ได้ซึ่งคนในงานก็มองและซุบซิบนินทาเอ็ดดี้เจคเลยถามเอ็ดดี้ตรงๆว่าโพสต์คู่รักเบสบอลนอกใจนั่นคิดว่าเป็นคูเปอร์กับแฟนสาวจริงๆหรอซึ่งเอ็ดดี้ก็เดียนไปตามน้ำว่าแฟนสาวของคูเปอร์อาจจะกำลังนอกใจโดยที่คูเปอร์ไม่รู้ตัว แล้วแม่ของไซมอนก็พาตัวเจคขึ้นไปในห้องของไซมอนและทิ้งเอ็ดดี้ไว้ข้างล่างคนเดียว เพื่อนสนิทของไซมอนมาคุยกับเอ็ดดี้ เธอไม่พอใจที่เอ็ดดี้มาที่นี่รวมถึงเน็ตกับบอนวินที่โผล่มาในงานศพของไซมอนด้วยเช่นกัน บรอนวินแอบเห็นเน็ตส่งยาให้กับชายคนหนึ่งที่มาในงานศพมันเลยทำให้เธอรู้สึกแย่มากๆกับเน็ต แล้วเอ็ดดี้ก็มาหาเจคที่อยู่ในห้องของไซมอนด้วยความกังวลกลัวว่าเขาจะรู้ความลับที่เธอเป็นชู้กับเพื่อนแฟนแต่เจคก็ไม่เจออะไรเขาเลยแอบขโมยเอาแผ่นเกมของไซมอนกลับไปไว้ที่รถซึ่งเอ็ดดี้ก็ได้จังหวะค้นหาไดอารี่ของไซมอนจนไปเจอเข้ากับสมุดบางอย่างแต่ในตอนนั้นเองแม่ของไซมอนก็พาตำรวจมาที่ห้องของไซมอนเอ็ดดี้เลยหลบที่ใต้โต๊ะตำรวจบอกกับแม่ไซมอนว่ามีคนโพสต์ในแอปของไซมอนแต่ก็ยังจับตำแหน่งไม่ได้ส่วนน้ำมันถั่วของเอ็ดดี้ก็ไม่ตรงกับที่ไซมอนกินเข้าไป ตำรวจเลยตั้งข้อสงสัยว่า หนึ่งในกลุ่มนั้นจะต้องเป็นฆาตกร ไม่ก็พวกเขารวมหัวกันฆ่าไซมอนอยู่แน่นอน เพื่อนสนิทของไซมอนไม่พอใจ ที่แม่ของไซมอนทำเหมือนงานศพของเขาเป็นงานหาเสียง มีแต่พวกนักการเมือง เพื่อนสนิทของไซมอนมาระบายให้น้องสาวของบรอนวินฟัง บรอนวินบอกให้เพื่อนๆทั้งสี่คนตามเธอไปที่ห้องของไซมอน บรอนวินบอกกับเพื่อนๆว่าครูคนนั้นเป็นคนจับพวกเขาไปกักตัวโดยไม่มีเหตุผลราวกับว่าเธอเป็นคนบงการเรื่องนี้แถมยังมีโพสต์ในแอปของไซมอนที่คอยปั่นหัวทุกคนอยู่ตลอดเน็ตบอกว่าทุกคนในห้องนี้มีความลับซึ่งทุกคนก็หลอกตัวเองว่าไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นแต่กลายเป็นว่าทุกคนเริ่มสงสัยกันเอง เอ็ดดี้เลยบอกว่าตอนนี้ตำรวจคิดว่าทุกคนในห้องนี้รวมหัวกันฆ่าไซมอนดังนั้นจะมารวมตัวกันที่นี่ไม่ได้ทุกคนก็เลยแยกย้ายทันที เพื่อนชายของบรอนวินที่รู้ว่าบรอนวินกับเน็ตเหมือนจะมี something อะไรบางอย่าง เขาบอกกับบรอนวินว่าเน็ตไม่คู่ควรกับเธอ เพราะเขาจะทำให้เธอพังไม่เป็นท่า เธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ บรอนวินกับเพื่อนชายคนสนิทเลยจูบกันอย่างดูดดื่มหวานฉ่ำทันที กลับมาที่เอ็ดดี้ เธอย้อนคิดถึงงานปาร์ตี้ริมสระบ้านของเอ็ดดี้ เอ็ดดี้กำลังกินยาแก้เครียด เพราะกลัวว่าเจคจะจับได้ว่าเธอแอบแซบกับเพื่อนของแฟนหนุ่ม แล้วจู่ๆไซมอนก็มาโผล่ในงานนี้ แล้วบอกว่าเขารู้เรื่องของเอ็ดดี้ที่นอกใจเจค มันเลยทำให้เอ็ดดี้รู้สึกสะใจ ที่ความลับของเธอนั้นตายไปพร้อมกับไซมอนแล้ว แล้วเจคก็เข้ามาคุยกับเอ็ดดี้ เพราะเขานั้นจับได้ว่าเอ็ดดี้กุเรื่องที่แฟนคูเปอร์นอกใจ มันเลยทำให้เขาคิดว่าโพสต์ที่ว่านั่น นั่นหมายถึงเอ็ดดี้ ซึ่งเอ็ดดี้ก็ปฏิเสธทุกอย่าง เพราะเธอกลัวว่าจะเสียเจคไป ในคืนนั้นเอง ทั้งสี่คนนัดกันอย่างลับๆเพื่อคุยกัน บอนวินเลยเฉลยว่าหนึ่งในโพสต์ของไซมอนเป็นเรื่องของเธอ แล้วเอ็ดดี้ก็สารภาพว่าเธอนอกใจเจค เพราะตอนที่เจคไปแลกเปลี่ยน เธอคิดว่าเจคไม่รักเธอแล้ว เพราะเขานั้นหายไปไม่ยอมตอบข้อความ มันเลยทำให้เอ็ดดี้เผลอใจให้ชู้ของเธอด้วยความเศร้า บอนวินเลยบอกว่ามีคนฆ่าไซมอน และคนคนนั้นกำลังใส่ร้ายพวกเรา ซึ่งบอนวินก็เดาว่าคนคนนั้นน่าจะเกลียดทั้งไซมอน และพวกเราทุกคนในนี้ด้วย คูเปอร์มาขอโทษคู่ขาที่โกหกว่าเรียนมหาลัย เพราะในตอนนั้นเขาคิดเป็นแค่ one night stand แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่นั้น เขาอยากแชร์เรื่องราวให้กันและกันฟัง มันเลยทำให้ทั้งคู่กลับมาคุยกันอีกครั้ง แล้วในตอนนั้นเอง โพสต์ของแอปไซมอนก็เด้งขึ้นมาว่าแอดดี้แอบมีชู้ ระหว่างที่เจคไปแลกเปลี่ยน ซึ่งคอมพิวเตอร์อันนั้นมันก็อยู่กับน้องสาวบลอนวิน และเธอเป็นคนโพสต์เรื่องราวทั้งหมด แล้ว อี พี นี้ก็จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี นี้ รู้สึกยังไงเม้นมาบอกแอดด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมาทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ